กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส แอล อี ดี จากแลมตัน นมเปรี้ยวดีไลท์ พัดลมมิล่า กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าอุตรดิตถ์หรือนครนายกนะครับจะได้เข้าใกล้หนึ่งล้านบาทจาก
ครับ
เอ เอส
มาดูคะแนนของน้องปืนจากนครนายกคือ ต้องเยอะไว้ก่อนนะครับแม้จะนำอยู่ห้าเพราะไม่แน่เหมือนกัน ถ้าได้สักเก้าร้อยเก้าสิบห้านี่บีบให้เขาเต็มพันเลยนะ เก้าร้อย สิบสอง สิบสอง สิบสองครับ ถือว่าดีแต่ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ
โอเคพนมมือเลยทุกคน
<laughs>
เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
โอ้
นะครับคือคะแนนที่สน็อปต้องทำให้ได้นะฮะนี่คือคะแนนของสน็อปจากอุตรดิตถ์คือ
ยฟังแล้วแล้วก็ กลายเป็นเครียดเลยคราวนี้ เต็มหนึ่งพันคะแนนครับต้องการเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดเพื่อเข้าไปชิงครับ ถ้าไม่ถึงนครนายกเข้าครับ
เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
โอ
ครั้บได้ถึงหรือไม่
ย
ถ้าได้ถึงนะครับเข้ารอบต่อไป ถ้าไม่ถึงครับ วันนี้กลับบ้าน เก้าแปดเจ็ด ครับเขาจะได้หรือไม่ เก้า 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 เก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ เก้าร้อยแปดสิบแปด คุณชนะ
เก้าแปดแปดครับเข้าถึงครับ โอ้โห โอ้โห ชนะแต้มหนึ่ง
เฉือนไปคะแนนเดียว เฉือนไปคะแนนเดียวครับเพราะนั้นผู้ที่ได้เข้าไปรอชิงนะครับหนึ่งล้านจาก
อาย
เอ เอส ครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ อังคารหน้า
อังคารหน้าครับเป็นการปะทะกันระหว่างพระนครศรีอยุธยานะครับกับนครศรีธรรมราชติดตามในกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพระนครศรีอยุธยาปะทะนครศรีธรรมราช
แต่ จ้า เห็นใจเถิดนะ แต๋วของพี่ จ้า พี่สัญญาปีนี้
แต่ว อยากจะให้เปลี่ยนได้ไหมเป็นผู้หญิงข้ามเพศจ้า อะไรอย่างนี้
แถวเป็นชื่อคน
อ๋อ
แถวเป็นชื่อคน
หลังละครจบ มาแอวเมืองเหนือกับกิ๊กดู๋แคมปัสวันนี้กันถึงที่นี่เลยครับโรงเรียนสตรีศรีน่านจังหวัดน่านยกขบวนความฮากันมาครบถ้วนเริ่มจากคุณเป็กกี้ศรีธัญญา คุณคิงลิงน้อย และคุณดาวขำมิน ทั้งสนุกแถมยังมีรางวัลกลับบ้านอีกด้วย พร้อมส่งความสุขกันด้วยการสนับสนุนการทำความดีในการมอบทุนการศึกษาเป็นของขวัญสำหรับน้องๆที่ตั้งใจเรียนและมีความประพฤติดีสมเป็นคนดีสีน่านต่อไป
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีกะอางและพี่น้องชาวจังหวัดนครนายกทุกท่านครับครั้งหน้ามาใหม่แน่นอนครับสู้
ครับพวกเราอุตรดิตถ์นะครับก็ฝ่าฟันจนถึงรอบชิงได้แล้วนะครับยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์กันต่อไปนะครับขอให้ได้เงินล้านครับสู้ๆครับ